พิษณุโลกนะคะ ประชุมด่วนติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำน่าน ก่อนลงพื้นที่ติดตามจุดเสี่ยงค่ะ วันนี้นะคะ เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองพิษณุโลก นายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำน่านจังหวัดพิษณุโลก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อประเมินสถานการณ์และเตรียมมาตรการรับมือกับปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นจากอิทธิพลของพายุบัวลอย
ทางด้านของนายวิทูลเกิดอินนะคะหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำโครงการชลประทานพิษณุโลกก็รายงานว่าจังหวัดพิษณุโลกนั้นได้มีการยกระดับการแจ้งเตือนภัยน้ำแม่น้ำน่านเป็นธงสีส้มเนื่องจากระดับน้ำนั้นอยู่ในเกณฑ์วิกฤตโดยมวลน้ำจากจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นไหลเข้ามาสู่แม่น้ำน่านและจะส่งผลถึงจังหวัดพิษณุโลกคาดว่าจะทำให้ระดับน้ำสูงสุดในพื้นที่ตัวเมืองพิษณุโลกเราเนี่ยนะคะช่วงเที่ยงของวันนี้ที่ในพื้นที่ลุ่มต่ำต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษโครงการชลประทานพิษณุโลกก็ได้มีการดำเนินมาตรการเร่งด่วนอาทิการปรับลดการระบายน้ำการผันน้ำเข้าทุ่งที่เก็บเกี่ยวแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงการบริหารจัดการฝายและเขื่อนทดน้ำทำให้ระดับน้ำที่เคยเพิ่มสูง แปดถึงสิบ เซนติเมตรลดลงเหลือเพียง ห้า เซนติเมตรขณะนี้สถานการณ์ยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ค่ะ